สรุปผลฟุตบอลตารางคะแนนล่าสุดอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง กลุ่ม บี หลังเวียดนามแค่เสมอสิงคโปร์ขณะที่อีก สอง ทีมกอดคอตกรอบผลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม กลุ่ม บี ทีมชาติสิงคโปร์เปิดบ้านพบกับทีมชาติเวียดนามโดยทั้งคู่มี หก คะแนนเท่ากันก่อนลงสนามแต่ลอดช่องอยู่อันดับ สาม ขณะที่ดาวทองเป็นจ่าฝูงของกลุ่มด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าอย่างไรก็ตามเกมนี้ทำอะไรกันไม่ได้ตลอด เก้าสิบ นาทีเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ แบ่งไปทีมละ หนึ่ง คะแนนทำให้เวียดนามและสิงคโปร์มี เจ็ด แต้มเท่ากันส่วนผลอีกคู่เมียนมาเสมอกับลาว สองต่อสอง ทำให้ทั้งคู่เก็บ หนึ่ง คะแนนแรกได้สำเร็จแต่กอดคอกันตกรอบแน่นอนแล้วเนื่องจากลาวแข่งครบ สี่ นัดส่วนเมียนมาก็เหลือแค่ หนึ่ง เกมหมดโอกาสทำคะแนนขึ้นไปติดอันดับหนึ่งใน สอง นัดสุดท้ายวันอังคารที่ สาม มกราคมนี้เวียดนามจะกลับไปเล่นในบ้านพบเมียนมาส่วนสิงคโปร์จะไปเยือนมาเลเซียที่มี หก คะแนนยังต้องลุ้นแยกเข้ารอบกันสามทีมก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย